เก้าสามเก้า สองขาใหญ่เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลนะครับลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้นะครับหนาคุ้มเหนียวยังไงดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับบ้างแรง หักยับ ครับ เอฟ เก้าสามเก้า สองขาใหญ่เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลนะครับลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้นะครับ ตัวนี้เน้นข้อมือเป็นหลักนะครับสะบัดออกตัวแนวตั้งนะครับ สะบัดนะครับ จะเพิ่มแรงส่งนะครับขว้างไม่ถึงแล้วเราจะเพิ่มแรงส่งนะครับ สวยงามครับ ผ่านครับ เอฟ เก้าสี่ศูนย์ ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับหาที่โล่งกว้างในการเล่นนะครับถ้ามีกระแสลมหันหน้าหาลมนะครับ โอเค ผ่านครับเก้าสี่หนึ่งนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับจับหลวมๆเน้นสะบัดข้อมือออกตัวแนวตั้งนะครับ ปั่นครับ สวยงาม ผ่านครับเก้าสี่สองลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้านะครับตามนี้ครับ สะบัดข้อมือครับ โชก สวยงามครับ ผ่านครับ เก้าสี่สามนะครับลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้นะครับ จับหลวมๆนะครับถ้ามีกระแสลมหันหน้าหาลมเฉียงนิดนึงนะครับเน้นสะบัดข้อมือในรุ่นนี้นะครับปั่นปุ๊บ โอเค สวยงามครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ